มาทุกคนเรา มา เล่นให้ทุกคนดูแล้วนะกับ MLBB ก็เห็นช่วงนี้เขา ฮิตกันเราก็จะมาเล่นให้ทุกคนดูนะ จากคลิปที่แล้วเราถามทุกคนทุกคนอยากให้เราเล่นคากุระแล้วก็จะมาเล่นกัน ก็ไปดูกัน ทุกคนเรามากับเพื่อนนะ คนบอกให้อยากเราอยากเอ้ย หลายๆคนบอก โอ๊ย อ่ะเรามาเล่นคากุระกันค่ะเฮ้ย แย่งกูทำไม ออกไปเลยอีมามา เฮ้ย เหี้ย
อ่ะ
อ่ะโอเคทุกคนเราเล่นคากุระแล้วนะ อุ๊ย Welcome to Mobile Legend
นี่นะคะ จะเป็น
โอ้แป๊บหนึ่งนะครับ คอมโบยังไงนะทุกคน
อ๋อคือถ้าเราเอาอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแรงนะคะแรงนะ
เราเริ่มเจอคนจริงแล้วนะทุกคนเราเล่นแรงมา 3 ล้านตาเราไม่เจอคนจริงเลย
แรงนะ แรงแรงนะแรงนะแรง
แต่รู้สึกว่าตานี้เนี่ย <laughs> เราจะเจอคนจริงหรือเปล่า อุ๊ยอันนี้อะไรแมลงสาบเหรออุ๊ย
อุ๊ยเจอทาโรจี้เหรอคะทุกคน
อ้า
เอามา
บึบแง่ม
ลาฉันทำไม
<laughs>
นี่นะคะแล้วก็จะเป็นโยคีขี้พุ่งลูกออกมา
อุ๊ย โอ๊ย ตายซะ อุ๊ย TikTok แบนป้าถ้าแบบพูดอันเนี้ย
Torque so much
I love TikTok กับ bitch นี่เนี่ยเอ้า
ตาย
ใครแย่งอ่ะ
ลายตุย น้องลูกอมเอามาเลยค่ะน้องลูกอม
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ลูกเอามาเลยค่ะน้องลูกอมน้องลูกอม
เราดูดมาแล้วน้ำเหนือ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  bitch บึบ
อุ้ยเก่งมากๆเลยค่ะ
ใครเอาไป
ไปแล้วเดินมาแล้วอมอมมานี่อมมานี่อมมานี่
รอแป๊บนึง
อมมานี่ อมมานี่ล็อกล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกแล้ว
ดูดแล้วลาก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 ไปไหนวะเฮ้ย
อะไรอะอะไรอะ
เฮ้ยลากไปไหนอ่ะอุ้ยแล้วใครดันอ่ะเมื่อกี้
ฉันดันเองโอ
น้ำเหนือ้เราลากมานะฮึบฮึบ
แค่รอแหละ
ฮึบฮึบฮึบบึบเลิศไม่ได้เลยสักคิว ได้นะคะ ฮึบ เออเนี่ยแหละ ลาดเพื่อนเนี่ยแหละทุกคนหน้าที่ของเรา นี่ทุกคนดูช็อตนี้นะเราจะช่วยเพื่อนนะบึบ งำ ลาดเพื่อนนะคะ เฮ้ยจบได้นะ จบได้ปะ
ได้
เลิศ แล้วตานี้เราก็ชนะนะทุกคน
เออ เรามาดูกันค่ะจะ
เฮ้ย
MVP นะคะ อุ๊ย ขึ้น Grand มา
ใครเอ็มจ่าย500
ขึ้น Grandmaster พอดีเลยค่ะทุกคน
ไหนใครเอ็ม
ไม่รู้
แกเหรอนอนอ เมชฟาติน
ว่า
<laughs> ใครอ่ะ
ดีมาก
ใคร อ่ะแต่ทุกคนตานี้เล่นดีมาก
ใช่ค่ะ ได้โล่ทองกันหมดเลยนะคะ
เราอยากเล่นอีกเนี่ยเราก็จะมาเล่นให้ทุกคนดูนะ มีตัวไหนอยากให้เราเล่นก็พิมพ์บอกไว้ได้เลย
เอ้า